PUBG Survivor Left Behind ฝ่าแดนนรกฮังเกอร์คลั่ง 19 กันยายน ถึง 10 ตุลาคมนี้ PUBG Battlegrounds เข้าเล่นฟรีได้แล้วทั้ง PC
และคอนโซล